ข้าอยากให้เจ้าตาย งั้นพวกยอดฝีมือของเคจิมะก็สมกับชื่อเสียงจริงๆ หือ ไม่ดีแล้ว อยู่โม่กำลังเอาจริง หยุนเฟยหยางกำลังตกอยู่ในอันตราย ข้ายอมแพ้ ยอมแพ้เหรอ แม้ว่าเจ้าจะยอมแพ้ เจ้าก็ต้องตายอยู่ดี วันนี้ชะตาของเจ้าถูกกำหนดไว้แล้ว
แม้แต่ยอมแพ้ก็ช่วยเขาไม่ได้หรอ อยู่โม่ต้องโกรธมากแน่ๆ ครั้งแรกเขาพ่ายแพ้ให้กับจุนม่อซี ตอนนี้เขายังบาดเจ็บจากหยุนไฟหยาง คู่แข่งที่อันดับต่ำสุด และเขาก็สู้แค่สองครั้งเองนะ
นั่นมันหลินเฟิง เหลือเชื่อ ถ้าหลินเฟิงปลดปล่อยพลังเต็มที่ เขาจะทรงพลังขนาดไหนนะ เขาสามารถเอาชนะอยู่โม่ที่อยู่ในขั้นสูงสุดของขอบเขตลมปราณยุทธชั้นที่แปดได้เลยเหรอ
ช่างน่ารังเกียจ เจ้ากล้าซุ่มโจมตีข้าเหรอ
ข้าไม่ได้ฟันวิญญาณยุทธของเจ้าตรงๆ อย่าลืมสิ เจ้าเป็นคนแหกกฎก่อน เจ้าไม่เป็นไรนะ ข้าสบายดี เขาน่าจะบาดเจ็บมากกว่าข้า
ในเมื่อข้าบาดเจ็บกว่าเจ้า เจ้ายังจะกล้าสู้ต่อเหรอ
ไม่ต้องยั่วโมโหข้าหรอก เมื่อข้าบอกว่าจะยอมแพ้ ข้าก็ยอมแพ้ เราจะสู้ต่อกันไหม ผู้อาวุโส นี่คือการประลองสุดท้ายของรอบที่สอง ต่อไปถึงตาข้า ข้าขอเลือกเขาเป็นคู่ต่อสู้ได้หรือไม่
ตามกฎแล้ว แม้จะเป็นรอบใหม่ เขาก็ไม่สามารถถูกท้าทายได้สองครั้งติดต่อกัน แต่ถ้าเขายอมรับ นั่นก็เป็นอีกเรื่อง
การฟันดาบจากหลินเฟิง มันแข็งแกร่งมาก เขามีเจตจำนงแห่งดาบขั้นที่หนึ่ง แต่เพียงแค่นั้นจะสามารถลดช่องว่างสามขั้นได้เหรอ แน่นอน ข้ายอมรับ ทำไมข้าจะไม่ยอมรับล่ะ ไปก่อนเลยนะ เดี๋ยวข้าตามไปทีหลัง ดี ถ้าเจ้ามีโอกาสที่จะเอาชีวิตเขาได้ อย่าออมมือ แน่นอน หืม
ยานี้น่าจะพอที่จะรักษาแผลของเจ้าได้ ไม่ต้องกังวลเรื่องกลโกง กับเสวียบูชางและปรมาจารย์มากมายที่เฝ้าดูอยู่ เจ้าคิดว่าข้าจะทำอะไรลับหลังพวกเขาได้จริงหรอ รับไปเถอะ ถ้าเจ้าตายจะได้ไม่เสียใจ และถ้าเจ้าฆ่าข้าแทน ข้าก็ไม่บ่นอะไร
ดี ดีมาก ข้าอยากจะฆ่าเจ้ามานานแล้ว ตอนนี้เจ้าเสนอตัวเองเข้ามาให้จัดการเอง คิดว่าแค่มีดาบจะทำให้เจ้าเก่งขึ้นงั้นหรอ ช่องว่างระหว่างการบ่มเพาะของเรามันไม่อาจก้าวข้ามได้หรอก ตอนนี้ชดใช้ให้กับความโง่เขลาของเจ้าซะ
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ